สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาสาธิตการตั้งค่าถ่ายทอดสดบนเพจ Facebook ในระบบของ Order Plus กันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้คุณเลือกร้านค้าที่เชื่อมต่อกับระบบ จากนั้นให้คุณเลือกจัดการ และเลือกถ่ายทอดสด แล้วเลือกเพจที่คุณต้องการตั้งค่าไลฟ์สดได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่หน้าตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเลือกเพิ่มการถ่ายทอดสด และให้คุณกรอกรายละเอียดสำหรับตั้งค่าไลฟ์สดให้เรียบร้อย โดยเริ่มจากกรอกชื่อการถ่ายทอดสด ขนส่งชั้นนำที่คุณต้องการ ช่องทางการชำระเงิน และเลือกรายการสินค้าที่ต้องการขายได้เลยค่ะ หากยังไม่ได้สร้างสินค้า คุณสามารถสร้างสินค้าเพิ่มเติมได้ตรงสร้างสินค้าได้เลยนะคะ หลังจากเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้คุณตรวจสอบราคา รหัส CF และจำนวนของสินค้าให้เรียบร้อย ก่อนกดบันทึกแบบร่างค่ะ จากนั้นให้คุณเข้าไปที่หน้าเพจของคุณ แล้วเริ่มการถ่ายทอดสดได้เลยค่ะ เมื่อเริ่มถ่ายทอดสดแล้ว แนะนำให้คุณเข้ามาที่หน้าตั้งค่าไลฟ์สด และเข้ามาที่บันทึกแบบร่างที่คุณได้ตั้งค่าเอาไว้ค่ะ และเริ่มถ่ายทอดสดได้เลยนะคะ จากนั้นคุณสามารถอ่านคอมเมนต์ในช่องแชทบนหน้าไลฟ์สดบนระบบของ Order Plus ได้เลยค่ะ คุณสามารถดูสรุปการขายทั้งหมด และยอดขายของแต่ละสินค้าจากตรงนี้แบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงสินค้าหรือเพิ่มลดสินค้าระหว่างไลฟ์สดก็สามารถทำได้ผ่านระบบได้เลยค่ะ วิดีโอต่อจากนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับลูกค้าที่ต้องการ CF สินค้าภายในไลฟ์สดนะคะ หากลูกค้าพิมพ์แค่รหัส CF เพียงอย่างเดียว จะนับเป็นหนึ่งออเดอร์ค่ะ จากนั้นระบบก็จะดูดรหัส CF และสรุปคำสั่งซื้อเข้าไปในแชทของลูกค้า พร้อมลิงก์สรุปยอดที่จะแสดงสถานะพัสดุ หมายเลขออเดอร์ รายละเอียดสินค้า ในส่วนของข้อมูลการสั่งซื้อจะให้ลูกค้าได้ดำเนินการกรอกข้อมูล ชื่อ เบอร์โทร ที่อยู่ และช่องทางการชำระเงินที่ลูกค้าต้องการชำระด้วยตัวเอง เพื่อสร้างคำสั่งซื้อค่ะ ในส่วนช่องทางการชำระเงิน ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งแบบโอนเงินผ่านธนาคาร และเก็บเงินปลายทางค่ะ การโอนเงินผ่านธนาคาร ลูกค้าสามารถเลือกโอนได้ตามธนาคารที่แสดง ตรงนี้ทางระบบ Order Plus จะช่วยร้านค้าตรวจสอบสลิปให้คุณเองค่ะ แต่หากลูกค้าต้องการสินค้ามากกว่า หนึ่ง ชิ้น สามารถพิมพ์รหัส CF ตามด้วย slash จำนวนที่ต้องการ ระบบจะนับออเดอร์ตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการค่ะ ตัวอย่างในวิดีโอจะเป็นรหัส CF สาม จะเป็นสินค้าที่ลูกค้า CF จำนวน สาม ชิ้นค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นรายการสั่งซื้อสินค้าของลูกค้าที่ได้พิมพ์ CF พร้อมแสดงราคาและสถานะของออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ถัดมาจะเป็นยอดขายที่แสดงรายการสินค้า จำนวนสินค้าที่ขายได้ และยอดขายทั้งหมด พร้อมแสดงยอดขายของแต่ละรายการ และหากคุณต้องการจบไลฟ์สด เราแนะนำให้คุณจบวิดีโอถ่ายทอดสดบน Facebook ก่อน และเข้ามากดจบการถ่ายทอดสดบน Order Plus ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เท่านี้คุณก็สามารถดูไลฟ์สดของคุณ และสรุปการขายย้อนหลัง หากคุณต้องการดูรายละเอียดคำสั่งซื้อของลูกค้าเพิ่มเติม ก็สามารถกดเข้าไปที่รูปดวงตาได้เลยค่ะ คำสั่งซื้อทั้งหมดที่ลูกค้าได้ดำเนินการกรอกข้อมูลจัดส่ง และเลือกช่องทางการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว จะเข้ามาอยู่ในหน้าคำสั่งซื้อทั้งหมดนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าถ่ายทอดสดบนเพจ Facebook หากลูกค้าท่านใดยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Page Order Plus หรือ LINE Official at orderplus dot me ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ